โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่โหนกระแสแต่เช้าค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ก็จะพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชรและหมวยอริสรากำธรเจริญค่ะ กระแสแรกวันนี้เป็นกระแสที่สะเทือนวงการสงฆ์
สะเทือนอะไร เราต้องสะเทือนอะไรอีก ไล่ขิง888ใช่ไหม สะเทือนเหมือนกันนะเนี่ย ยังเป็นท่านเจ้าคุณอยู่อีกใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้เป็นทิดแย้มแล้วค่ะ
เป็นทิดแย้มต้องเรียกว่าทิดใช่ไหม
ค่ะ
นี่ยังให้เกียรตินะ
ทำไมคะ
บางคนเนี่ยเขาเรียกสมีเลยนะ ก็คือคนที่ขาดจากความเป็นพระ
ค่ะ
เพราะว่าไปเอาทรัพย์สินของคนอื่นมา
จริงๆข่าวนี้หลายคนบอกว่าช็อก คืออดีตเจ้าวาดวัดไร่ขิง เจ้าคุณแย้ม เดินทางไปที่สอบสวนกลาง ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจก่อน คดียักยอกทรัพย์เงินของวัด300 ล้านบาท
ผักเดี๋ยวไม่ผิดนะ เท่าไหร่นะพี่หมวย
300 ล้าน คือตอนแรกที่เดินทางไปตอนนี้หมายจับยังไม่ออกนะคะ ก็ไปพบกับบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วก่อน หลังจากนั้นก็มีการขอหมายจับ จนผ่านไป 5 ชั่วโมงค่ะตำรวจก็นำหมายจับมาอ่าน แล้ว นี่คือบรรยากาศภายในห้องสอบสวน คือตอนที่เดินทางไปก็จะมีลูกศิษย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายไปด้วย แต่ก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่รู้รายละเอียดเรื่องของเงินต่างๆ เพราะว่าเหมือนเจ้าคุณแย้มโทรบอกว่าให้มาช่วย
มาช่วยอะไร
ค่ะ
คือตอนนี้พอไปถึงตรงนั้นปุ๊บใช่ไหมพี่หมวย อันนี้เป็นกระบวนการทางกฎหมายที่แปลกมาก เหมือนท่านเจ้าคุณจะรู้ว่าจะมีการขอศาลออกหมายจับ เลยชิงมามอบตัวก่อน ผลทางคดีจะเป็นอย่างนี้พี่หมวย ถ้าเกิดว่าเขาไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ แล้วเราออกหมายจับเขา เขาอาจมีโอกาสประกันตัวได้ไง เวลากองปราบไปฝากขัง แต่อันนี้300 ล้านน่าจะประกันไม่ได้นะ
ค่ะ
มันเยอะจัด
คือหลังจากที่อ่านหมาย2ข้อหานะคะ เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดการรักษาทรัพย์ แต่กลับเบียดบัง หรือทุจริตทรัพย์นั้นมาเป็นของตน และเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
คนจะสงสัยทำไมพระเนี่ยไปโดน157เพราะว่าพระเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานตามพรบคณะสงฆ์
ค่ะ
ก็เวลาเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับเอาเงินวัดไปใช้คืนตัวเองเนี่ยด้วยตามกฎหมายตามพรบคณะสงฆ์มีหน้าที่ต้องดูแลเมื่อมีหน้าที่แล้วเบียดบังเอาไปใช้ เอาอะไรนะบาคาร่า
ตามรายงานข่าวบอกว่าไปเล่นพนันออนไลน์บาคาร่า
หมดไป300 ล้านก็ถือว่าเบียดบังเอาไปเป็นของของตน
ค่ะ ค่ะ
แต่ มันไม่ใช่มีแค่บาคาร่านะ เห็นในมือถือบอกมีคลิปด้วยเหรอ
มีคลิปที่เป็นคลิป อาบน้ำเหรอคะ
สยิว
สยิว
คลิปสยิวอาบน้ำกันแล้วเฮ้ยหลวงพ่ออาจจะเพ่งอสุภะก็ได้พี่หมวย
ซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชบอกว่าคดีนี้ได้ส่งคนเข้าไปแฝงตัวอยู่ภายในวัดประมาณ8เดือนนะคะได้รับแจ้งความเมื่อตุลาคมปี67แล้วก็แฝงตัวตอนแรกพอท่านบอกว่าแฝงตัวหลายคนคิดว่าไปบวชเป็นพระอยู่ที่วัดไร่ขิง
ปรากฏว่า
ไม่ใช่ท่านบอกว่าก็คือไปทำงานไปทำกิจกรรมภายในวัดจนได้ข้อมูลมาพบเส้นทางการเงินมีความผิดปกติเอาเงินของวัดไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง แล้วอย่างที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเจ้าคุณแย้มไปก่อนที่หมายจับจะออกข่าวรั่วไหมเรื่องนี้บิ๊กเต่าบอกว่าคือรั่วไม่รั่วแผนแตกแผนไม่แตกเนี่ยคือตรงนั้นเหมือนไม่ใช่ประเด็นคือจะมามอบตัวหรือว่าตำรวจจับยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดี
แต่จริงๆมันคือประเด็นนะพี่หมวย
ก็สอบยาวเลยนะคะเป็น10ชั่วโมงค่ะจนสุดท้ายก็ ท่านสึกตอนประมาณ 20:15 น.
โอ้สึกแล้วเหรอ
ก็คือนำพระพุทธรูปองค์สีดำเนี่ยค่ะเข้าไป แล้วท่านเองก็สึกแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดสีขาวคือจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินนะคะตามรายงานข่าวก็คือตั้งแต่ปี 64 จนถึงปัจจุบันยอดเงินบัญชีวัดถูกโอนไปที่บัญชีของอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงหลังจากนั้นถูกโอนต่อไปอีกไปที่บัญชีของผู้หญิงมีการโอนเงินทั้งหมดนะคะ300 ล้านบาทแล้วถ้าดูบัญชีความเคลื่อนไหวทั้งเงินเข้าเงินออกซึ่งบางคนบอกว่าอาจจะมีบางช่วงที่ได้บางช่วงที่เสียรวมๆแล้วประมาณ500 ล้านบาท
โอ้โหซึ่งเงินทั้งหมดที่ว่ามาคือเงินบริจาคของพี่น้องประชาชนที่ศรัทธาในศาสนาพุทธนะครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นฝั่งของเจ้าคุณแย้ม ในวันเดียวกันค่ะก็มีการไปจับผู้หญิงคนที่ตามรายงานบอกว่าเป็นนายหน้าของเว็บพนันแล้วเป็นคนที่เอาเงินจากเจ้าคุณแย้มแล้วก็ไปแทงพนัน
ฮะ
ก็คือผู้หญิงคนนี้อรัญญวรรณตอนนี้คือตอนอ่านหมายไปจับได้ที่ชลบุรีหลังจากนั้นก็นำตัวเข้ามากรุงเทพ แล้ว
พี่หมวยรู้ไหมว่าผมไม่ได้แปลกใจที่จะมีการขยายผลเลยนะเพราะว่าเงิน300ล้านเนี่ยยังไงเนี่ยหลวงพ่อไม่ใช้คนเดียวมันต้องมีการโอนต่อเป็นทอดๆทีนี้พอมีการโอนต่อเป็นทอดๆจากบัญชีที่ระบุตัวตนได้มันก็ต้องนำไปสู่ข้อหากฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกฎหมายฟอกเงิน
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันยักยอกไหมเดี๋ยวเขาจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มแน่นอนผมดูทรงนะ
จริงๆแล้วเธอเองถูกจับเมื่อปลายปี 67 นะคะยังใส่กำไล EM ประกันตัวออกมาสู้คดี เรื่องนี้ยาวเลยค่ะเช้าวันต่อมาบิ๊กเต่าไปค้นที่วัดไร่ขิงตั้งแต่ 7 โมงเช้า จุดที่ค้นก็จะเป็นกุฏิของอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็ไปเจอเซฟด้วย ยังต้องรอให้ช่างมาเปิดเซฟ
เฮ้ยอาจจะมีอยู่เยอะ
เหรอคะ
เซฟอาจจะมีอยู่เยอะแต่คนที่เล่นการพนันนะครับคุณผู้ชมไม่มีใครได้หรอกครับมีแต่เจ้ามือได้โปรแกรมเนี่ยนะผมจะบอกให้ผมเคยคุยกับคนเขียนเว็บเขาจะเขียนให้ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ยังไงคุณจะเสียครับ
ค่ะ
ไม่มีทางรวยจากการพนันฟังไว้เลย
ค่ะ
แม้แต่พระยังโดนเลยคุณดูสิ
ก็มีกุฏิเจ้าอาวาสมีที่พักของพระแล้วก็ลูกศิษย์คนสนิทซึ่งบิ๊กเต่าบอกนะคะบอกว่าหลังจากนี้จะต้องไปสอบปากคำพระรูปหนึ่งที่ใกล้ชิดกับอดีตเจ้าอาวาสแล้วพระรูปนี้จะเป็นคนโอนเงินจากบัญชีของอดีตเจ้าอาวาสไปให้หญิงคนสนิท
เป็นเดี๋ยวนะมีพระม้าด้วยเหรอ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าพระม้าหรือเปล่าคือถ้าใช้เพื่อตัวเองเนี่ยคือของตัวเองใช้เพื่อคนอื่นและคนอื่นใช้เนี่ยอาจจะโดนพรกบัญชีม้าอีกนะ
ค่ะ ซึ่งต่อมาก็มีการเปิดเผยตัวละครนี้ขึ้นมาก็คือ อดีตพระเอกพจน์ ซึ่งเป็นคนสนิทแล้วก็จะเป็นคนที่เอาเงินไปฝากเข้าตู้เงินสดตามที่ต่างๆมีเป็นชาร์ตออกมาเลยนะคะ
พี่หมวยรู้ไหม คำว่าตู้เงินสดเนี่ยขากวนพนันเนี่ยเขาหมายถึงไปหย่อนเพื่อจะได้เป็นเล่นการพนันได้
เหรอคะ
ที่รู้เพราะอะไรรู้ไหม มีหลายคนก็มีนิสัยแบบนี้ชอบไปหย่อนตู้หย่อนตู้ถ้ามีเพื่อนคนไหนชอบไปหย่อนตู้จงรู้ไว้ว่าเขามีความเสี่ยงจะติดการพนัน
อันนี้เป็นหมายจับตอนที่เป็นหมายจับยังเป็นพระอยู่เลยแต่ตอนที่ไปควบคุมตัวมาก็คือเป็นฆราวาสแล้วคือสึกไปก่อนหน้านี้ผมยาวเลยค่ะตอนที่บิ๊กเต่านั่งสอบ
โอ้
ค่ะคือมีพระที่ไปเยี่ยมทิดแย้มบอกว่าจริงๆแล้วตอนที่ท่านสึกอะค่ะท่านกล่าวไม่ครบถือว่ายังไม่ได้สึกจากความเป็นพระ
ครับ เราก็พูดยากเนาะเพราะว่าพระที่สึกนี่ระดับเจ้าคณะภาค ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
ในวงการพระนะครับ บารมีก็เยอะนะครับแต่300 ล้านกับบาคาร่า
พักกันครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับโหนกระแสแต่เช้าค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะมาดูกระแสนี้นะคะซึ่งเป็นปริศนาทำให้พี่หนุ่นทำให้พี่รนต้องตามต่อเป็นอาทิตย์ที่ 2เรื่องของน้องมาร์คค่ะน้องมาร์คเป็นเด็กหนุ่มที่ไปรับงานเอ็นที่แพที่จังหวัดกาญจนบุรีรับงานก็คือ
ใช่ครับ
26 ถึง 28 กุมภาพันธ์แล้วแพนี้อยู่ 3 คนคือตัวน้องมาร์คผู้เสียชีวิตยังมีน้องมิวซึ่งเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งและมีคนจ้างงานชื่อว่าริน หลังจากที่ไปรับงานเอ็นปรากฏว่าน้องเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตไปเจอศพอยู่ในน้ำซึ่งตอนที่มาคุยกับพี่หนุ่มครั้งแรกก็มีการตั้งประเด็นเหมือนกันว่าน้องจะเสียชีวิตบนบกหรือว่าเสียชีวิตในน้ำแล้วสุดท้ายอาทิตย์ที่ผ่านมาผลชันสูตรออกมาแล้วว่าน้องเสียชีวิตบนบกในปอดไม่มีน้ำแล้วเสียชีวิตจากการใช้สารเสพติดเกินขนาด
ครับ ครับ
พี่รนเองได้รับมอบหมายจากพี่หนุ่มให้ตามคดีนี้
ก็ไปตามพอมิวพูดถึง4นาทีปุ๊บไม่เชื่อแล้วแล้วมันก็เลยเอ๊ะพอเอ๊ะเสร็จปุ๊บ เราไปที่ศรีสวัสดิ์ดีกว่าเราอยากรู้ว่าไอ้60,000เป็นยังไงบ้างแล้วมันมีหลักฐานอะไรอยู่บ้างก็เลยทอแพกันไป นี่ไปกลับ2ชั่วโมงนะ ไม่ได้ใกล้นะ
อ๋อก็คือจากท่าออกไป
ใช่ครับ
ระยะค่อนข้างไกล
ถึงได้บอกว่ามัน private มากตรงนี้
ส่วนตัวมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่คือถ้าพี่หมวยเป็นอะไรไปไม่มีใครรู้เลยตรงนี้
อ๋อ
แล้วพอไปดูครับอาจจะด้วยเพราะว่า เรื่องอะไรก็แล้วแต่ เจอหลักฐานเพิ่ม
เพียบเลยใช่ไหมคะ
เพียบเลย พอไปดูหน้างานที่เกิดเหตุที่ให้การให้บอกในโหนกระแสว่าอย่างงู้นอย่างนี้พอไปเห็นลักษณะแพพอไปเห็นลักษณะน้ำไหลเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
ถึงว่าทำไมกู้ภัยที่เจอร่างน้องครั้งแรกเนี่ยถึงบอกอันนี้ไม่ได้ตกแพปกติ
ค่ะ
อุ้ยพี่หมวย30เมตรเนี่ย
จากแพไปถึงจุดที่พบศพคือ 30 เมตร
30 เมตร ในตอนกลางคืนนะ
แล้วน้ำตรงนั้นคือน้ำนิ่งใช่ไหมคะ
น้ำนิ่งแต่มันมืดสนิทเลยมันไม่มีไฟนะครับตอนกลางคืนน่ะ คุณอยู่กัน3คนทีนี้ปรากฏมันมีคนเสียชีวิตเกิดขึ้นตอนเช้าคุณก็โทรแจ้งที่พักที่พักก็เลยส่งตำรวจมานักประดาน้ำมางมหาร่าง
อืม ค่ะ
ทั้งสองคนให้การวันแรกเขาบอกว่างี้เขาบอกว่า ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่รู้ว่าหายไปแล้วตกน้ำไปเอง
ค่ะ
ตำรวจก็เลยทำอะไรไม่ได้
อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมต้องตามไปรื้อคดีนี้พอไปรื้อเสร็จปุ๊บมันช็อกตรงที่ว่าอ้าว ไหนสองคนบอกตกน้ำแต่ผลชันสูตรหัวใจวาย
อืม
พอหัวใจวายแล้วมันจะว่ายไปยังไง30เมตร
อืม
มันเลยเป็นที่มาที่ว่าเมื่อวันนั้นเนี่ยเข้าไปแจ้งข้อหาเรื่องของปิดบังซ่อนเร้นสาเหตุการตาย
ค่ะ
และสงสัยว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตจากการฆาตกรรม ตั้งประเด็นนี้เลย
แล้วน้องจะไปอยู่ในน้ำแล้วห่างไป30 เมตรได้ยังไงอะคะ
มันมีเรืออยู่ ผมถามมิ
อ๋อ
วพายเรือเป็นไหมมิวพายเป็นตอนเอาของกลางไปทิ้งที่เป็นพวกของอุปกรณ์เสพยาก็พายอันนี้ไป
ค่ะ
พายเอาของเสพยาไปทิ้งได้อันนี้เรือตัวนี้แหละ แล้วทำไมจะพายเอาร่างน้องมาร์คไปไม่ได้
อืม
พอฟังอย่างนี้ปุ๊บอ้าว
4 นาทีที่พี่รนตั้งข้อสังเกตก็คือวันแรกที่น้องมิวมาออกรายการบอกว่าคืนนั้นทางมาร์คอยู่ที่ห้องแล้วมิวกับรินก็คือนั่งคุยงานกัน
ครับ
แล้วจังหวะที่กลับเข้าไปในห้องคือรินเข้าไปก่อนแล้วตัวมิวไปห้องครัวไปหาอะไรกินก่อน
ครับ
แล้วมีช่วงเวลาที่ต่างกันประมาณ4 นาที
พี่หมวยไอห้องครัวกับห้องนอนที่เขานอนกันเนี่ยมันห่างกันแค่ประมาณ 3-4 เมตรเอง คือเราคิดว่ามันใหญ่แต่พอไปดูจริงๆมันไม่ได้ใหญ่เปิดประตูมายังได้ยินทั้งแพเลยอันนี้บอกลงไปว่ายน้ำมันจะไม่ได้ยินได้ยังไง
ค่ะ อ่า
มันก็เลยเอ๊ะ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  เอ๊ะแล้ว60,000จริงไหมไปปุ๊บ ไม่มีใครเจอผมเลยอ่ะไปที่โรงพักศรีสวัสดิ์อ่ะที่ตำรวจศรีสวัสดิ์เขาก็เลยอ่ะไหนๆมันเป็นเรื่องออกโหนกระแสแล้วเดี๋ยวช่วยอำนวยความสะดวกให้กับมิว
ค่ะ
มิวจะไปที่ศรีสวัสดิ์ทำไมเดี๋ยวกาญจนบุรีมาสอบเองเลย
ผู้กำกับมาเองแล้วพนักงานสอบสวนของสภ.ศรีสวัสดิ์มาที่ช่อง3เลยนะคะหลังจากที่มิวออกรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่มพี่รนเสร็จเรียบร้อยก็คือนั่งสอบปากคำที่ช่อง3เลย
ใช่ครับ เอาคอมพิวเตอร์เอาปรินเตอร์อุ้ยอะไรมันจะ
มาที่
service ดีขนาดนี้
ค่ะ
ไอ้60,000ยังไม่เคลียร์นะจ๊ะ
ประเด็น 60,000 เนี้ยค่ะเป็นประเด็นที่มิวเปิดเอาไว้ในรายการตั้งแต่อาทิตย์ก่อนบอกว่าคือหลังจากที่ตำรวจนำตัวทั้งมิวแล้วก็รินไปที่สภ.แล้วตรวจปัสสาวะพบว่าปัสสาวะสีม่วงมิวบอกว่าตัวเขาก็ถูกดำเนินคดีแต่ว่ารินไม่โดนเนื่องจากมีการอ้างว่ามีการให้เงินกับทางตำรวจ 60,000 บาทแล้วก็มีการไปเอาปัสสาวะของตำรวจมาตรวจแทน
นี่
ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา 60,000
ก็ยังไม่เคลียร์นะทุกวันนี้ ว่าจ่าย
ยังไม่ได้มีคำตอบว่าจ่าย
บางยังไม่มีคำตอบว่าจ่ายหรือโกหก
หรือเปล่า
แล้วก็ถ้าเป็นที่อื่นที่โรงพักอื่นนะพี่หมวยจากประสบการณ์การไปติดตามตำรวจเรียกรับเงินเนี่ยนะครับไม่เกิน2วัน
ค่ะ จะรู้เลย
อันนี้มันผ่านมา8วัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงให้ความเป็นธรรมโรงพักศรีสวัสดิ์เต็มที่ครับ
ค่ะแต่มิวบอกว่าเหมือนกับรินไปกดเงินสดก็ไปเช็คได้ตามตู้ ATM แถวนั้นไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่หมวยยังคิดได้เลยเนี่ย
ค่ะ
ดูสิครับพี่หมวยยังคิดได้เลยว่าต้องไปเช็คอะไร8วันที่ยังไม่ตอบเนี่ย
เออ ค่ะ
และนี่คือน้ำมันขึ้นพี่หมวยสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยน
ก็ อืม อืม
ไม่รู้ว่าเฮี้ยนไม่เฮี้ยนนะไปปุ๊บไปเจอโอ้โห ยาปลุกเซ็ก
ที่เป็นกล่องใช่ไหมคะ
ที่เป็นกล่องกับอุปกรณ์เสพ
อืม
แล้วพอน้ำมันลงตรงนี้น้ำมันนิ่งถ้าใครทิ้งอะไรไว้มันจะอยู่ตรงนั้น
ก็คือทิ้งดิ่งก็คือจะดิ่งลงมาแบบนี้เลย
ดิ่งลงมาหรือลอยค้างอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไปติดเกาะตรงนั้น
ค่ะ
ไม่ออกไปไหนเลยเพราะน้ำมันเป็นเวิ้งแบบนี้ มันมีเกาะล้อมรอบทำให้น้ำมันนิ่ง
แล้วพวกกล่องพวกอุปกรณ์การเสพอะค่ะอยู่ห่างจากแพเยอะไหมคะ
ลงไปปุ๊บเจอเลย แต่ตอนนั้นหาคนเลยไม่ได้เอาขึ้นมาทั้งหมด เจอเข็มฉีดยาเจออุปกรณ์เสพด้วยเจอขวดสารด้วย
อ๋อ ก็คือจากแพอย่างสมมุติว่านี่เป็นแพก็โยนลงไปก็คืออยู่ตรงนี้เลย
ใช่
อืม
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อยู่มิวมาให้การมาให้ข้อมูลก็ทำให้ญาติเขาสามารถที่จะไปต่อได้จากเดิมเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ค่ะในรายการมีโฟนอินทนายเจมส์ด้วย
ครับ
ค่ะ
แถลงเร็วๆเหอะเห็นเขาบอกว่าลินจะแถลงใช่ไหมอันนี้รอมา3 เดือนแล้วเนี่ย
ค่ะ
แถลงสักที
อื จริงๆเรื่อง 60,000 นะคะจะเป็นในมุมที่รินไม่ได้เสพได้ไหมคะ เลย ปัสสาวะไม่ได้ม่วง แล้วก็ ไม่ได้มีคดีเรื่องของการเสพยากับรินเป็นไปได้ไหมคะ
ในร่าง ของน้องมาร์คมีสารประมาณ 5-6 ตัวอยู่ในนั้น มีสารประมาณ 5-6 ตัวอยู่ในนั้นมีทั้งยามอมมีทั้งยาปลุกเซ็ก แสดงว่าบนนั้นมันมีกิจกรรมอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวรอดูสภ.ศรีสวัสดิ์ทำงาน
ศรีสวัสดิ์ทำงาน
ค่ะ
60,000 ต่อผมด้วย
<laughs> พักกันตัวเดียวนะคะช่วงหน้ากลับมากับโหนกระแสแต่เช้าค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะมาดูกระแสนี้เกิดขึ้นกับคุณยายวัย 89 ปีสุดท้ายแล้วคดีนี้สะเทือนใจนะคะยายหายออกจากบ้านไปวันที่ 9 พฤษภาคมค่ะลูกๆหลานๆก็ไปแจ้งความคนหายแล้วสุดท้ายมาพบว่ายายถูกฆ่ารัดคอศพถูกนำใส่กระสอบปุ๋ยเอาไปทิ้งที่พงหญ้าแล้วคนที่ฆ่าคุณยายเป็นบุคคลที่ยายไว้วางใจเป็นคนที่ยายเรียกใช้เป็นวินมอเตอร์ไซค์เรียกให้มารับไปซื้อของพาไปหาหมอพาไปกดเงินเรียกเป็นประจำแล้วสุดท้ายผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเจริญหรือเตี้ยเป็นคนที่ฆ่ารัดคอยายคือยายนั่งมอเตอร์ไซค์ไปที่ห้างเพื่อจะไปทำธุระปรากฏว่าหลังจากนั้นยายก็หายไปเลยเตี้ยซึ่งเป็นคนขับวินคนนี้ตอนแรกยังไม่ได้หายไปไหนก็ยังกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วสุดท้ายแล้วหายก็คือหนี ไปตามจับได้นะคะคือเหตุการณ์นี้ค่ะตอนแรกทางเตี้ยบอกว่ายายให้ไปส่งที่ห้างหลังจากนั้นยายบอกไม่ต้องรอรับเดี๋ยวลูกจะมารอรับแต่จริงๆแล้วตัวเขาก็รับยายออกมาแล้วออกอุบายพายายไปทำธุระแต่พายายไปในที่เปลี่ยวหลังจากนั้นลงมือชิงทรัพย์ยายยายเองร้องขอชีวิตนะคะแต่ว่าเตี้ยก็ไม่ยอมวันนั้นยายใส่สร้อยคอทองคำหนัก5 บาท
โอ้โห
มีเลสข้อมือแล้วก็มีเงินสดอีกประมาณ10,000คือรวมทรัพย์สินประมาณ 250,000 ก็ถูกเตี้ยเอาไป
โอ้โห
ไปตามจับได้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชไปจับได้ที่สมุยสุราษฎร์ธานีเขาบอกว่าตอนแรกเขาจะหนีไปภูเก็ตแต่สุดท้ายแล้วก็หนีไปสมุยเอาสร้อยคอทองคำหนัก5 บาทของยายไปขายได้มา140,000
สมุยนี่มันมีเรือขนอะไรบางอย่างที่มันจะออกชายแดนได้อยู่นะ
อ๋อ
มันมีทางไปอยู่ไม่รู้ว่าเนี่ยตั้งใจจะหนีแบบไปเลยหรือเปล่าแต่ว่าโชคดีว่าเราไปล็อกมาได้
ค่ะเขาบอกว่าเงินที่เหลือก็จะส่งไปให้ลูกที่อยู่ต่างจังหวัด คือตอนที่ตำรวจไปจับอะค่ะเขา
โอ้นี่พี่หมวยนี่คือสภาพที่เอายายไปทิ้งเหรอ
สภาพใช่
นี่คือตั้งใจอำพรางเลยล่ะ ตั้งใจมากเลยแล้วก็เอาคุณยายหลังจากเอาทรัพย์สินไปแล้วเนี่ยก็เอาใส่กระสอบแล้วอำพรางไว้
แต่เขาบอกกระสอบเขาไม่ได้เตรียมมา
ไม่เชื่อหรอก
ลูกหลานยายบอกว่ากระสอบมันใหม่มากจะมาอ้างได้ยังไงว่าเป็นกระสอบที่เก็บมาจากกองขยะลูกหลานโมโหมากคือเขารับส่งยายมา 5-6 ปีอะค่ะเป็นวินแถวนั้น
นี่เดี๋ยวอะไรเนี่ยขออีกทีสิไม่เห็น
อันนี้จะเป็นลูกชายของยาย
เดือด
ลูกบอกว่าเดือดลูกบอกว่าเข้าใจหัวอกของคนที่เสียแม่ไปด้วยวิธีการที่อำมหิตมาก แล้วบุคคลนี้ยายไว้ใจอะค่ะ
ครับพี่หมวยถ้าเราเป็นผู้สูงวัยเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ว่าเราจะเห็นใครแต่ที่เป็นคนนอกบ้านเราอะเราอย่าใส่สร้อยแพงๆไป
ค่ะ
อย่าเอาไปล่อเขาอย่าเอาไปล่อใจฟังดูก็บอกเอ๊ะก็มีของจะโชว์ แต่ประเทศนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นไง
ค่ะ คือตอนแรกก็ยังลุ้นว่าจะมีปาฏิหาริย์ไหมเพราะว่าตอนที่ยายหายตัวไปมีการไปแจ้งความแล้วตอนแรกก็ยังไม่ได้มีการควบคุมตัวเตี้ย แต่สุดท้ายแล้วไม่มีปาฏิหาริย์นะคะพบเป็นศพ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ